สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ จากตอนที่แล้วนะคะที่พูดว่าไปรับหรือไปส่งภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างไรใช่ไหมคะ ลืมบอกไปค่ะว่ามีอีกประโยคนึงที่สามารถสื่อความหมายได้ว่า ฉันจะไปส่งเธอที่สนามบินเช่นเดียวกันนั่นก็คือ I'll drive you to the airport. I'll drive you to the airport แปลว่าฉันจะขับรถไปส่งเธอที่สนามบินนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า drive drive แปลว่าขับรถค่ะ I'll drive you to the airport แปลว่าฉันจะขับรถไปส่งเธอที่สนามบินนั่นเองค่ะ พอพูดถึงคำว่า drive ที่แปลว่าขับรถแล้วนะคะคำคำนี้สามารถใช้ได้หลายแบบด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ I'm driving to work. I'm driving to work แปลว่าฉันขับรถไปทำงานนั่นเองค่ะ อีกประโยคนึงนะคะที่ใช้คำว่า drive เหมือนกันนะคะ สมมุติค่ะถ้าจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ จะใช้เวลา 2 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปถึงนะคะ ภาษาอังกฤษเราก็สามารถพูดได้ว่า It's a 2-hour drive from here. It's a 2-hour drive from here แปลว่าจากนี้ไปนะคะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ และอีกสำนวนหนึ่งนะคะที่หลายเลยคนคุ้นเคยกันดี แต่มีคำว่า drive เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ you drive me crazy. You drive me crazy แปลว่าเธอทำให้ฉันรำคาญจนแทบจะเป็นบ้านั่นเองค่ะ ซึ่ง drive me crazy แปลว่าทำให้รำคาญจนแทบจะเป็นบ้านั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ